จ้าก็ต้อง
อยากได้แต่สระอยากเป็นแต่สระ
เอามันอยู่นำกันหันเบิดเด้สาระมัน อยู่ในเล่มเดียวฮะ ปึ้มฮะ
อ๋อ
มันอยู่ในเล่มเดียวกันเลยแต่มันสิมีสาระอยู่ในหันเลย เจ้าก็ฟ ฟ้องเขาใส่กัน มันก็เป็นเองมันบัดนี้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะเพราะว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไสก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยสบุญก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวบุญมื้อนี้เนาะสาวบุญก็มาทางหมู่บ้านสายบุญสิเข้าไปทางเฮือนน้องธงบ่ฮู้ว่าน้องธงสิอยู่หรือบ่เนาะ เพราะว่าบ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยหรือว่าน้องเพิ่นเผาถ่านเผาหยังบ่บุ โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปทางเฮือนน้องธงซะก่อนไปทักทายเพิ่นซะก่อนอยู่เฮือนอยู่ซานบ่เด้เนาะ ฮอดเฮือนฮอดซานเนี่ยเอ้า อยู่นี่บ่ซั่นอยู่เฮือนอยู่กับล็อกประตูเนาะบัดนี้ อ่า ว่าบ่อยู่เฮือนได้ไอ้นี่
สบายดี
โดยเอ้าคิดว่าบ่อยู่เฮือนคือล็อกประตูอยู่เฮือนอยู่ก็ได้
ล็อกไว้ยันจ้อยขโมย้
โอ โดยเออสลาดสลาด อยู่เฮือนกะคันเฮานอนอยู่ล็อกไว้ก็ดีคือกันเนาะคนมาจังสิได้ฮู้ว่าไผมา
หาก็มาแต่เตาถ่านน้อยหนึงนี่นะมาแล้วก็ล็อกเข้าไปในเฮือน
โอ้ โดย
กำลังว่าสิอาบน้ำบ่ได้ยินเสียงแว่วๆมาฮือว่ะ
อ๋อโอ้จะมาแต่เตาถ่านบ่
โดย
โอ้เขามาส่งแล้วใหม่นะ
เขามาส่งแล้วสามรถ
โอ้เลี้ยงเบิดแล้ว
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันกองนะยังเพื่อสิบั้นอีกมัน
อ๋อหากะบ้านเนาะ
มันไหม้ขดไหม้นั่น
อ๋อหากะมา
โดยก็หาก็มา
ป้าเพิ่นยังใส่สุดอันนั้นอยู่
ชุดชุดชุดงาน
ป้า มาแต่เตา ไปแต่เช้าพุ่นบ่
แต่เช้าแหล้ว
โอ
ไปส่งน้องแต่เช้ามันก็ยังบ่ได้มาเลย
้ โอ้ไปส่งน้องแล้วก็แวะเลย
โดย
ดีดีดี อ่าเตอ บ่ได้แวะเข้ามาแต่โดน มาแข้งมาเขือใหญ่เบิดแล้วบ่
ได้หมกเพชรก็เริ่ม้
โอ บ่ได้มาหลายมื้อมักเพชรจนใหญ่อันนี้
ดกแล้ว
ใกล้สิได้กินแล้วเด้นี่
ดกอุ่นๆอุ่นๆเนี่ย้
โอ ตะโอ้ มักเด่นกับเอาแม่นหยังเฮ็ดอะนะ
แต่ว่าชับมันวะ นั่นน่ะ
เจ้าบ่หาไม้มาค้ำ
นี่คือ
หมาควัดเด้น่ะ
เออหมาขวัดบ่แม่นคนซับ
อืมหมาควัดหาไม้มาค้ำขึ้น โอ้มักเด่นเพิ่นกะ
แบบมันเกิดเองมันเลยนะแบบบ่ได้ปลูก
มักเด่นนี่ก็ ดังไฟขึ้นแล้วก็ หมากใดมันสุกย่างแล้วก็ตำเฮ็ดแจ่วแซ่บอยู่ได้ทงเอ้ย ตำแจ่วมักเด่นกินกับมะเขือมะแข้งนี่
มะเขือเนี่ยมาเพิ่งเลย
บ่แม่นมีบ้งบ่คือไว้เหียนแท้อันนี้
แมงกิน
โอ้แม่งอีหยังกินใบจนเหียนต้นเบิ่งเด้อมีบ้งเด้อ
บ่ย้านดอกบงนะ
อื มเด้อบ่ได้มาหลายมื้อ
โอ้
เบิ่งเด้ออ้ามะเขือน่ะใหญ่เด้น่ะพอสุกแหละ โอ้ อ๋อ
ถั่ว
ถั่วก็มีตัวใดเครือมันเก่าก็ดึงออกทงเอ้ย
อืม
นี่พวกกกอันนี้มันบ่นี่ตัดออกโลดอันนี้ โอ้มะเขือคืนนี่คันบ่กินก็ซับออกโลด หาแนวใหม่มาปลูกใส่มะเขือคืนนี่
เขาว่าจงไว้ก่อนเขาบางคนเขาแบบตำใส่หั่นตำใส่นี่
อ๋อผักบุ้งนี่ก็ตัดออกโลดมันแก่มันถอนยอดขึ้นใหม่ เออเอามีดมีดมาตัดออกให้มันถอนขึ้นใหม่ โอ้บักถั่วมีหมากได้น่ะ อืมปลูกซื่อๆบ่ได้กินเพิ่นบ่มักกินผักกินหญ้า โอ้ต้นหมากหุ่งก็มีนี่ บัดยามฝนก็คูนเหงามันขึ้นมันจั่งบ่อันนั้น โอ้เดี๋ยวนี้อันกำลังฮ้อนฟืนติ
โดย
โอ้มื้ออื่นเพิ่นได้สิได้เลี้ยงเนาะ
โดย
อ่าเด้อ
เดี๋ยวนี้ก็
มาแข้งมาเขือเพิ่น
แดดร้อน เอาไปดีกว่า
จักนี่เอาไปไว้ห่มเด้อเขาไว้ในเฮือนเด้อนี่มัน เอาเขาไว้ในเฮือน จักนี่เพราะว่ามันตากมันร้อนนี่มันระเบิดได้ น้ำมันนี่
อืม
ต้องเก็บไว้ให้ดีๆ
เจ้าก็จะกินใส่ได้ส่วน
โดยอ่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่ อืมเด้อ บ่ได้มาหลายมื้อหลายยามเฮือนซานก็สะอาดสะอ้านขึ้น โอ้นั่งนั่งนั่งเซาเมื่อยก่อนเมื่อย เบิ่งสิถามได้บัดนี้
ร้อนแดด
ไผได้รถไผได้มาบ่ อื้อนั่งเซาเมื่อย
พอดีแหละยืมรถเพิ่นไปซื้อน้ำน้ำเบิด
เมื่อย อ๋อ <sighs> ถามก่อนยังบ่ได้ถาม
ถามอย่างงี้
โอ้ฟืนไฟนี่เสียคู่เดือนบ่ทง
ยังบ่ได้เสีย
ยังบ่ทันเสียเทื่อ
ยังหาก็เสียรอบเดียวยังบ่ได้เสียเลยบัดนี้
เอาคือบ่ไปเสียเจ้าไปเสียอยู่ไสตั้งแต่กี้น่ะ
จักแลย้านเพิ่นมารับ
โอ้ไฟนั่นเพิ่นมาเอาเองหรือว่าบ่ได้ไปเสียอยู่พู้นบ่เพิ่นบ่ได้เคยบอกบ่
เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าจั่งใดเนาะจักเสียอยู่ไสมีแต่เพิ่นสิมารับเอาอยู่นี่แหละ
เออเคยเสียเทื่อหนึ่งแล้วแพงอยู่บ่
ก็ทางบ่เชียงบ่เสียให้ตอนน่ะ
โอ้เพิ่นว่าเสี่ยงบ่เสียตอนน่ะ
โดย
เจ้าทันได้เสียจักเทื่อ
โดยก็ผู้ใหญ่เพิ่นแหละฝากมาให้เสียให้
อ๋อ
ก็ยังบ่ได้เสียเลยเดี๋ยวนี้ก็เพราะว่าก็
ค่าแต่พู้นมายังบ่ได้เสียเลย
โดยก็ใช้ไฟบ่ได้เปลืองปานใดดอก
โอ้จักแหล้วเจ้ามีตู้เยาะตู้เย็นนี่มันอาจสิเปลืองก็มีได้
ตู้เย็นมันก็มันบ่แรงปานใดมันก็บ่อันนั้นปานใดดอก
อืม
ดอกไฟก็บ่กี่ดอกเอง
บ่ได้มีไผใช้นำบ่
มีอยู่แต่ว่าทางเอื้อยหล้า
สละบ่เพราะว่าสาวเกษาเพิ่นได้แล้วเนาะ บ่เราว่า
ยัง
เราคือว่าโตเอาของโตของเราเองเราว่า
กองเตอร์ของเราลงแล้วบ่
เออลงแล้วเราว่า
อ๋อเราต่ ของเราเอง
เจ้าก็ต้องได้เสียค่าไฟ แต่หากยังบ่มียังบ่ได้เสียเองจักเทื่อ อืมโอ้ยตาย อากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินกับเปียง
กินข้าวเปียกแซ่บเดะข้าวเปียกร้านน่ะ ยังบ่เบิดบ่ปานนี้เนาะ
ยัง
น้องแหล่ยังบ่ทันได้เลิกมาบ่
สี่โมง
สี่โมงบ่เพิ่นมา อ๋อ
เลิกก็ทางนี้แหละสิได้ไปรับมาคือเก่า
เออไปรับไปส่งแบบนั้นแหล้วเจ้าจั่งสิได้มีรถใช้คันน้องเอาไปแล้ว เจ้าบ่มีรถ
โดย โดย
รถ รถราก็ล้างเมี้ยนขี้ตมขี้พง มื้อเช้าก็ไปส่งน้อง คันเจ้าให้น้องเอารถไปเจ้าก็บ่มีเจ้าสิแล่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังทางนี้ก็มี ก่อนสิไปมื้อเช้านึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่บ่
ก็นึ่งอยู่
เออ นึ่งไว้ข้าวอยากก็กินบ่อยากก็อย่านึ่งไว้ เงียบเหงาเนาะน้องธงเนาะ
โดย
บ้านหมู่บ้านสายบุญเราเงียบเหงาแล้ว อืมบ่กลับมาคือเก่าอีกบ่ พู้นแหล้วเนาะเฒ่าเพิ่นมาพู้นแหล้วเนาะ
โดย
มันจั่งสิ มาก็บ่ม่วนเดะบัดนี้บ่มีคน เพราะว่าเรือนชานก็แล้วเบิดแหละ ตื่นมามิดอิ่มซิมอยู่เนาะ ทางน้องหล้าน้อยกับน้องลินบ่ได้มานอนพี้บ่ บ่ได้
นอน นอนคือเก่า
มานอนแต่มื้อเช้าเมือนำกันบ่
โดยเพิ่นก็ไปโรงเรียนมาแล้วก็
อ๋อ
ไปโรงเรียนไป ไปโรงเรียนเลย
ไปโรงเรียนเลย
โดย
เดี๋ยวไปเล่นมานอนพี่น้องหลาน้อยได้จ้ะ
น้องน้อยน้อยก็นอนนำกันพี้แหล้ว เพิ่นสิ สิไปไส
อ๋อ มากลางเว้นน่ะเอาเมื่อส่งน้ำแม่ไว้มาแรงนี่มา
โดย
อ๋อ อ้าติโต
ฮ้อนเนาะ
เผาถ่านฮ้อนทันได้แล้ว มื้ออื่นนี่สิไปเลี้ยงบ่บัดนี้
ฮ้อนมื้อนี้ก็ยังบ่แล้วบ่จักยังบ่รู้
ยังหลายบ่
ก็ยังบ่ได้หลาย
อ๋อ
ก็ ฮ้อนบ่ได้หลายเพราะว่ามันร้อนแดดแบบนี้
ฮ้อนแดดไปเฮ็ดแต่เช้า เจ้าตื่นมาเจ้าไปแต่เช้าโลด มันจั่งสิบ่แดด เพราะว่าแปดเก้าโมงนี่มันมันอากาศมันร้อนเราก็พักบัดนี้ คือว่าตอนแลงนี่แดดอ่อนอ่อนนี่ไปเฮ็ดอีกก็ได้
มีแต่เอาจักรแหละช่วย ช่วยแรงมันจั่งไวแหน่
เออ
คันว่าเอาเลื่อยตัดมันก็บ่ไว
อ้าค่ำแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเจ้าก็ตั้งใจเฮ็ดทานเด้อบัดนี้เด้อทงเอ้ย
โดย
เป็นจั่งใดเนาะทางน้องพามีเพิ่นบ่ได้มาบ่เรื่องบ่ได้มายังบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่แม่นเที่ยงเที่ยงบ่ แลงแลงพู้นแหละบ่แม่นเที่ยงเที่ยง
อ๋อเรื่องแลงๆเนาะก็พยายามหัดอ่านไปนำเด้อหนังสือน่ะ
โดยก็เรียนไปเรื่อยเรื่อย
ก็คือเห็นเริ่มเริ่มอ่านได้บ่เดี๋ยวนี้
ก็พอได้อยู่
เอ อ แบบว่าสอนถามน้องเหล่นำ หากคือว่าเห็นเริ่มอ่านได้อยู่แบบว่าติงตังหยังมาสิก็เปิดอ่านพอได้อยู่แล้วเนาะ
โดยก็พอได้อยู่
พยายามเพราะว่าเราบ่ได้เรียนหนังสือแล้วมันก็ค่อยเป็นไปดอก
แบบมันสระหลายก็บ่ได้ คันว่ามีสระน้อยก็
แม่นแม่นเพราะว่าเรายังบ่ได้เรียนบ่เป็นหยังเราเรียนตอนนี้ก็บ่ล่ะโตก็เปิดอันนั้นนำเรียนนำมันมีให้เรียนอยู่ถามพามีก็ได้พามีมันยังเรียน มันก็สิพัฒนาขึ้นเองมันดอกเรื่องเรียนหนังสือหนังสือก็ได้เพราะว่าเราบ่ได้เรียนแต่ต้นเด้มันก็สิปึกจักหน่อยแหล้วบัดนี้
แต่ต้นก็เคยเรียนอยู่แต่ว่ามันบ่จื่อเอาเนาะ
เรียนฮอดห้องใดแต่กี้น่ะ
มัวได้แต่ อั่น คิดอยากเล่นอย่างเดียว
แม่
ตอนยังน้อย
ตอนนี้
สิรู้จักไปซั้งตอนยังน้อยเนาะ
แม่น
ก็คือแบบหล้าน้อยอิสังนี่แหละ
บัดบัดพอใหญ่มาแล้วผัดอยากเป็นหนังสือบัดนี้
โดย
เจ้าต้องค้นคว้าหาเรียนเอาเองเพราะว่าเราใหญ่แล้วมันสิเป็นง่าย
โดย
เราเรียนถ้าอยากเรียนแท้ซื้อมาโลดปึ้มกอไก่มาเรียนเอง
ปึ้มกอไก่พู้นเนาะ กอไก่ ขอไข่นี่เป็นแล้ว
อ้าวเออ เออเป็นนี่เจ้าก็ต้อง
อยากได้แต่สระ อยากเป็นแต่สระ
เอามันอยู่นำกันหั้นเบิดเด้สาระมัน อยู่ในเล่มเดียวฮะปึ้มฮะ
อ๋อ
มันอยู่ในเล่มเดียวกันเลยแต่มันสิมีสาระอยู่ในหั้นเลย เจ้าก็ฟ้องเขาใส่กัน มันก็เป็นเองมันบัดนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บางตัวก็ได้อยู่ แต่ว่าแบบสระมันแบบ
เอ อก็ ตัวใดมันยากยากเราก็
ไม้เอกไม้โทอิสังน่ะมัน จัก
อ้าว
จักสิพ้องจั่งใดมันก็พ้องบ่เป็น
คนบ่เป็น คนบ่เป็นฟ้องแนวใดอันนั้นแนวใดมันก็ยากเราบ่เป็นเด้คันเราเป็น
บ่รู้เนาะ
อ้าดีเด้อร้อนอะดิบ่แม่นฝนสิตกบ่คือร้อนแรงแท้อันนี้มื้ออื่นนี่ไปเตาบ่มื้ออื่นนี่
ไก่สองตัว มื้ออื่นหยัง จักหน่อยก็สิไปอีกบ่จักนี่
เออไปโลดช่วงนี้เพราะว่ามันแดดอ่อนสิเฮ็ดได้เด้อ
ช่วงแลงแลง โดย
โดยอะไปอะเราก็สิบ่รบกวน
ก็สิ อั่น หา
สิเฮ็ดหยัง
ซักของซักเครื่องแถวนี้ก่อน
อ๋อเครื่องเก็บมามื้อนั้นบ่
โดย มื้อนั้นก็ยังบ่ได้
อ๋อ ไปปัดแล้วบ่เรือน
ยังบ่ได้ปัด
โอ้อย่าลืมเด้อ
แถมเอาไม้พลอยมาพี้ซ้ำไม้พลอยตอนนี้
ไปปัดไปปัดแล้วก็สาดเสื่อนั่นก็ปูใหม่หรือว่าพับไว้ก็ได้
เดี๋ยวโทรถามพ่อเฒ่าก่อนเพิ่นสิมามื้อใดได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิมาไวไวอยู่
อืมไปปัดกวาด อ๋อไปปัดกวาดท่าเพิ่นโลด
โดย
เรือนน่ะตื่นมื้อเช้า
คันยามว่า คันยามว่าพ่อเฒ่ามานอนแล้วก็ทางน้องธงก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็ได้ดอก
โอ้ให้พ่อเฒ่ามานอนเฝ้าเนาะ
โดย เผาให้พ่อเฒ่าเผาเตาถ่าน ทางน้องธงก็มาเผาทางเรือนนี่แหละ เพราะว่าทาง
เฝ้ามื้อเช้าแล้วก็ไปไปแต่เช้าเฮ็ดแต่เช้าค่ำแล้วก็ตอนค่ำๆแดดอ่อนๆนี่ไปเฮ็ดอีกโลด
โดย
ไปปัดไปกวาดท่าพ่อเฒ่าเด้อเรือนเด้อเพิ่นมาเพิ่นสิได้พักโลดเป็นสาดเป็นเสื่อคันว่ามันเปื้อนแรงหลายก็เอาลงมาล้างน้ำ
โดย เดี๋ยว เดี๋ยว อั่น กองฟืนแล้วก่อนจั่งค่อย อั่น ปัดกวาดก็ได้ ยังบ่ได้ขึ้นไปอยู่ดอก
โดยโดย
ก็กองถ่านอิหยังเรียบร้อยพู้นล่ะ
โดยกองฟืนนี่ก็ถมแล้วก็จูดเนาะ
โดย
ถ้าบ่อนใดถ้าอันขี้เลื่อยมันบ่หุ้มก็ขุดขี้ดินใส่เอาเอาพดไม้พดไม้ใส่แล้วก็ขุดขี้ดินทุบทับใส่
เอาขี้ดินดำหน่อยใส่ได้อยู่
แม่นเอาใส่แบบบ่อนใดมันบ่ทั่วบ่ถึงหั้นแหละก็ทับไปนำ
ปนกัน
อืมปนกันไปเฮ็ดไปเราก็บ่เฮ็ดกองใหญ่มันบ่มีขี้เลื่อย ปะค่ำแล้วสิลาเมือก่อนไปทางน้องธงเพิ่นก็สิไปทางเตาถ่านอีกพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะมาเยี่ยมยามทางเพิ่นก็ได้บ่ได้มาหลายมื้อเนาะน้องธงเนาะไปไปซะค่ำเลยเนาะโดยสบายด
โดย โดยสบายดีสบายดี
ี โอเค พี่น้องเนาะเฮาก็ได้โอ้ได้ลมกับทางน้องธงเพิ่นเพิ่นก็ได้ไปตัดฟืนตัดหยังอยู่ในเตาเพิ่นแหละเพิ่นว่า ก็เลยกลับมาพัก ฮ้อนเพิ่นว่า ฮ้อนแต่ตอน ไปแต่เช้าแล้วกลับมาพัก ตอนค่ำๆสิไปอีกเพิ่นว่า เฮาก็ได้มาคุยมาหยังกับเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ ยังบ่ได้ปัดไว้เฮือนซานก็ได้ หลังจาก เลี้ยงพื้นเลี้ยงหยังแล้วแล้วก็ สิมาปัดเฮือนเพิ่นว่า เฮาก็มา มาพี่ มาคุยกับน้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย อืมทางเฮือนน้องธง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย มันก็สิ สั่นยึกยึกยักเด้อพี่น้องเอ้ย อ่านี่ทางนี้เรียบทางเฮือนน้องธงทางนี้เนาะทางนี้กระต๊อบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบุญกะสิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะสิขอขอบคุญขอบคุณไปทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัตถุทุกคนที่ติดตามสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณในไลน์ ขออวยไส้พรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสำหรับคลิปนี้ สบุญลาไปแล้วสบายดี